เดี๋ยววันนี้ผักขมจะมาเล่าว่าผักขมเนี่ยทำงานอะไรได้เงินมาจากไหนยังไงอะไรบ้าง งานหลักของเรานั้นจะเป็นการทำคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์ลงในเพจนี้แหละค่ะ เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าผักขมเนี่ยมีรายได้จากแอปฟ้าแล้วนะคะ เพจของผักขมจะมีชื่อว่าผักขมสาวม้ง เราจะมีอยู่ทั้งหมดสองเพจนะคะ เพจที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนห้าหมื่น นั้น เพจนี้จะลงเฉพาะแต่วิดีโอล้วนๆเลยค่ะใครที่อยากจะติดตามวิดีโอแล้วก็คลิปสั้นเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ ส่วนเพจสำรองที่มีผู้ติดตาม สี่หมื่นเก้าหมื่น นั้น เพจนี้ส่วนใหญ่เราจะลงเป็นรูปภาพนะคะ ว่าในหนึ่งวันผักขมทำอะไรบ้าง ทำเมนูอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตยังไง ใครที่อยากจะดูชีวิตผักขมเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปติดตามในเพจกันได้นะคะผักขมไม่เคยโปรโมทเพจตัวเองเลย เผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้ว่าผักขมมีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามกันได้นะคะ ส่วนเรื่องรายได้แล้วก็เงินหลักๆของผักขมนั้นจะมาจากการทำคลิปทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปลงช่องทางเพจ แล้วก็รับรีวิวสินค้าใน TikTok แต่ว่าการรับรีวิวสินค้าเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ว่าจะมีคนจ้างไหม เดือนไหนถ้าคลิปในเพจมีคนดูเยอะๆ แล้วก็บวกกับมีงานจ้างเยอะๆด้วย รายได้ของเดือนนั้นน่ะเราก็อาจจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท แต่ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความขยันแล้วก็ความสม่ำเสมอของเราด้วยนะคะ แต่ถ้าเดือนไหนยอดคนดูในเพจน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยมีงานจ้างเนี่ยเราก็จะได้แค่เดือนละ เจ็ดแปดพัน หรือบางเดือนก็ได้แค่ประมาณ สามสี่พัน ค่ะ รายได้ของผักขมในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะไม่ค่อยแน่นอนนะคะ แต่ว่าในแต่ละเดือนของผักขมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ เงินเดือนเท่านี้ก็ถือว่าพอใช้แล้วก็พอเก็บสำหรับผักขมแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องค่ากินต่างๆเนี่ยแม่ก็จะเป็นคนออกให้ ส่วนเรื่องค่าไฟค่าน้ำบางอย่างเนี่ยผักขมก็พอแบบแบ่งเบาภาระได้นิดหน่อย ส่วนถ้าถามว่ารายได้จากสวนล่ะไม่ได้มีรายได้จากในสวนแล้วหรอสองปีหลังๆมานี้พอเรามาทำคลิปก็เลยไม่ได้เอารายได้จากในสวนแล้วนะคะ ถ้าเป็นรายได้ของในสวนเนี่ยมันก็เป็นงบของแม่แล้วก็เป็นทุนของแม่ค่ะ อันนั้นก็ให้แม่หมดเลยค่ะส่วนเราเนี่ยก็ถือว่าแค่ไปช่วยก็พอแล้วค่ะ เพราะว่ากินเยอะแล้ว แล้วก็บวกกับปีนี้พอผมได้ออกมาทำคลิปอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปสวนแบบปีก่อนๆนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้มีคลิปทำสวนให้ทุกคนได้ดูกันเลย คลิปทำสวนก็จะมีน้อยลงไม่ค่อยมีให้เห็นกันเยอะเท่าไหร่อันเนี้ยพอผมก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะถ้าเราอยากให้คลิปออกมามีคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องแลกกับการมีเวลาด้วยจริงๆค่ะ และถ้าสังเกตจากเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคลิปของผักขมไม่ค่อยมีคุณภาพเลยจริงๆ เข้าใจว่าทุกอย่างก็ต้องมีการเริ่มต้นค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็เพิ่งเริ่มต้นทำคลิปนะคะ ทุกคลิปที่ออกมาก็เลยอาจจะออกมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ว่ากล้องไม่ค่อยมีคุณภาพนะคะ แต่ไม่มีเวลาด้วย เราจำได้ว่าตอนนั้นเราหาเวลาทำคลิปยากมากๆ เพราะว่าเราต้องทำสวนไปด้วย แล้วก็ทำงานของที่บ้านไปด้วย หาเวลาทำคลิปยากมาก เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยงานหนักมากจริงๆ แล้วก็งานยุ่งมากๆ พอได้ย้อนไปดูคลิปตัวเองเมื่อ สองสาม ปีก่อน ทำไมตอนนั้นเราขยันมาก ช่วงนั้นน่ะที่บ้านเราทำงานทุกวันเลยค่ะบวกกับไม่มีคนงานเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ แถมตอนกลางคืนก็ยังต้องมารับซื้อดอกหอมอีก เอาเวลาไหนมาตัดคลิปเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือตัวเองสู้มากจริงๆ พอปีนี้เราไม่ค่อยได้ไปสวน มีเวลากับการทำคลิปมากขึ้น คลิปของเราทุกวันปัจจุบันเนี้ยมันก็เลยโอเคขึ้นมาหน่อยค่ะ ไม่ว่าเราจะพยายามขนาดไหนตั้งใจทำขนาดไหนเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเองนะคะ อย่างที่เราบอกค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องแลกกับการมีเวลาจริงๆ แต่ถ้าเราไม่มีใจรักมันจริงๆ เราก็ไม่สามารถทำมาถึงทุกวันนี้ด้วย ที่ทุกวันนี้ผักขมยังทำคลิปอยู่เพราะว่าผักขมเนี่ยชอบกันทำคลิปมากๆ และการได้มาทำคอนเทนต์ทำคลิปนั้นมันสอนผักขมได้หลายอย่างมากจริงๆค่ะจากที่เราเป็นคนขี้อายไม่ชอบออกไปไหนมาไหนไม่ชอบพบปะคนเลย และจากที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดจนตอนนี้ก็กล้าพูดมากขึ้น เดี๋ยวเราเอาคลิปเมื่อสามปีก่อนมาฝากทุกคนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเด็ดผักของเราอีกแล้วนะคะ มาสะดุดตาถั่วฝักยาวค่ะทุกคน เยอะจริงๆเลย กินไม่หมดแล้ว เราก็เอามาเด็ดมะเขือเปราะของเราค่ะ ดูน่ากินมากเลย วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะ มีผักเยอะจนไม่รู้จะทำเมนูอะไร วันนี้จะทำเป็นเมนูต้มกระดูกหมูใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ไหนใครเคยกินบ้างเอ่ย เมนูนี้ก็แม่สอนมาอีกแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าทำง่ายมาก เราจะปรุงเหมือนทุกๆคลิปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าต้องต้มกระดูกให้มันเปื่อยนิดนึงนะ เอาฟองมันออกด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวของเราลงไปเลย เกือบลืมแล้วค่ะทุกคน เกือบลืมใส่ใบมะกรูดแล้ว อย่าลืมใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ทุกคนดูอีกแล้วค่ะ รีบจนไม่ได้ถ่ายเลย
เอ็นดูตัวเองมากเลยอะทุกคน ตอนนั้นเราเริ่มทำคลิปได้ยังไงก็ยังงงกับตัวเองมาก แต่จริงๆก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ตอนนั้นน่ะกล้าทำคลิปกล้าลงมือทำจนเพิ่งมาดูว่าตอนนี้ตัวเองชอบการทำคลิปมากๆเลยค่ะกะจะเล่าแค่ว่าเราได้รายได้มาจากไหน แต่ตอนนี้คลิปมันยาวเกินไปละค่ะ เอาเป็นว่าขอใช้คลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็ support ผักขมมาถึงทุกวันนี้เลย งั้นเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ